สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นำท่านผู้ชมเข้ามาแปลงพริกนะครับ ที่ในตำบลขอนหาดนะครับ ก็ขอนหาดใช้แป๊บเรานะครับ จุลินทรีย์แป๊บนี่หลายเจ้าแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังไม่เปิดเผย ใช้ส่วนตัวกันนะครับ ผมมามาให้ทดลองใช้หลายคนแล้วตอนนี้ก็ สามารถซื้อแป๊บนี่เป็นซองใหญ่เลยจากที่ผมให้ซองเล็กไปนะครับ วันนี้เรามายืนแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก่อนหน้านี้เมื่อสักเสียวันก่อนเนาะ
เออประมาณห้าวัน
ประมาณห้าวันนะครับ มีปัญหาคือต้นแคระแกร็นนะครับ
อ่า
ไม่ทรงพุ่มแบบนี้นะครับ อ่าอยากทราบการใช้หลังจากใช้แล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวแนะนำชื่อหน่อยครับ พี่ชื่ออะไรครับ
พิมิตรครับ
ชื่อ พี่มิตรนามสกุล
กับนามคุณรักแก้ว
รักแก้วนะครับ อยู่หมู่ไหนครับ
บ้านเลขที่หมู่หนึ่ง ตำบลก้อนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ ได้ทราบการใช้แป๊บเนี่ย
ได้ทราบจากเพื่อนเพื่อน
ได้ทราบจากเพื่อนๆใช่ไหมฮะ
ที่เขาบอกมาก็เรื่องทดลองใช้
ครับ
พอทดลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันจะได้
ยังไงบ้าง
ดีขึ้นมากะ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
อ่ามันแตกต่างกับก้อนชายล่างชาย
จาก ใช่จากที่ว่าต้นแค่เกรนเลยนะครับ เดินมาดูครับ
เออ
เดินมาดู เดินมาดู อ่าครับพี่มิตรนำหน้าเลยนั่นดูกลุ่มนู้นเลยครับ นี่ฮะ
นี่ก้อนชายมันจะอยู่แบบนี้
อ่านี่นี่ครับก่อนใช้มันจะอยู่คล้ายๆแบบนี้เลยครับ
ก้อนชายมันจะอยู่แบบนี้
ต้นเล็กๆกันเกรนนะครับเอาละหลังใช้ครับ
อ่า เมื่อเราชายแล้วหลังจากชายนี่มันจะได้อยู่แบบนี้
นี่ครับอยู่แบบนี้เลย ตอนนี้เป็นทรงพุ่มเลยดูนะครับดูใบนะฮะดูใบนะครับ
อ่า อ่าเป็นตรงปุ่มแล้ว กับเออ
นี่ฮะใบ
ใบมันจะหลืนขึ้น
ครับผมนี่ความแตกต่างชัดเจนเลยนะฮะ
อืม แบบ รู้สึกว่ามันก็ ดีมากแต่ว่า
ดีขึ้นมากแต่ว่า
ก็ยังไม่ได้รอยเปอร์เซ็นต์ที่พอเราจ่ายห้าวันที่
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เพิ่งใช้อาวันแล้วก็
อืม
สภาพดินที่พี่เขาเคยปลูก ปลูกซ้ำนะ
อ่าโปรแกรมโปรแกรม
ปลูกซ้ำอยู่ตลอดตรงนี้ก็ไม่ได้รับการปรับด้วยจุลินทรีย์ตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่ต้นๆนะครับ
อ่า เออ จ่าย
ต่อไปเนี่ย พี่มิตรคิดว่าการปลูกครั้งต่อไปจะจะปรับดินก่อนนะ
ปรับดินก่อนครับ
ครับผมแล้วจะ
ซาโรปนี้แล้วคือต้องปรับดินก่อน
ครับ ครับ แล้วจะใช้แป๊บเลยใช่ไหม
แล้วก็ใส่พรวนแล้วก็ ปลูกเลย
เราจะใช้จุลินทรีย์เลยใช่ไหม
อ่า จุจะจุลินทรีย์เลย
อ่าครับมั่นใจแค่ไหนครับ อ่าบอกท่านผู้ชม
กามันใช้กาผมคิดว่า
ครับ
เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคเลยครับครับเดี๋ยวพี่มิตรจะนำเราไปเยี่ยมแปลงอื่นที่มีปัญหาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่า พี่มิตรเริ่มเห็นแล้วว่าของแกเริ่มคลายแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ฉีดซ้ำอีกพรุ่งนี้นะครับฉีดอีกพรุ่งนี้เพื่อ
ครับพรุ่งนี้ฉีดอีกครั้ง
เพื่อเป็นการกระตุ้นดินให้มากขึ้นนะครับให้รากทำงานมากขึ้นนะครับ นี่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วแค่ สามสี่ วันเลยนะครับก็ขอบคุณพี่มิตรมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะได้มั่นใจนะครับใช้แป๊บหัวเชื้อจุลินทรีย์เรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ